เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ได้จัดงาน สองทศวรรษมหานคร สอนเสริม สร้างปัญญาพัฒนาไทย โดยภายในงานได้มีกิจกรรมน่าสนใจต่างๆ มากมาย อาทิเช่น การอภิปรายพิเศษ น้ำท่วมโลกจริงหรือหลอก นอกจากนี้ยังมีการประกวดและแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆนิสิตด้วยล่ะครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานครบรอบ ยี่สิบ ปีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงถึงวิวัฒนาการและก็การพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านงานการเรียนการสอนและงานวิจัยที่ผ่านมาตลอดรอบ ยี่สิบ ปีของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน ยี่สิบ ปีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครในครั้งนี้นะครับจะได้พบกับนวัตกรรมต่างๆนะครับจากภาควิชาวิศวกรรมทุกแผนกสาขาวิชานะครับก็เข้ามาดูได้ชมได้จับได้ลองแล้วก็ได้สัมผัสของจริงๆกันครับ